หีแมลงสาบมันก็บอกแบบนี้เนี่ย
ทำได้ทุเรศขนาดนี้
ไร้สาระนะ
ฉันจะไม่สั่งร้านแก
ไอพวกปัญญาอ่อน
ใครกันแน่ที่ปัญญาอ่อน
ไร้ความรับผิดชอบจริงๆเลย
มารับออเดอร์ครับ
เออนั่งรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าอาหารเสร็จแล้วเนี่ยจะเรียกเอง กินน้ำกินท่ารอก่อน
ครับ ทำได้ทุเรศขนาดนี้สงสารลูกค้ามากเลยว่ะ
อ่ะเรียบร้อยละ
เออ ผมขอถามหน่อยนะครับ แบบนี้จะกินได้เหรอครับ แต่ถ้าลูกค้าโวยวายขึ้นมาผมไม่รับผิดชอบนะครับ
เออเอาไปส่งเธอได้ฉันขายแบบเนี้ยมันตั้งหลายปีละไม่เห็นจะมีปัญหาเลย ไปป่ะรีบไปส่งได้ละเดี๋ยวก็โดนหักคะแนนอีกเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยคอมเพลนนะ
ครับ อาหารมาส่งแล้วครับ
มาไวจังเลยนะคะ ว่าแต่เท่าไหร่คะ
140 บาทครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ แต่ก่อนทานก็ควรตรวจเช็คให้ดีก่อนนะครับ
พูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ มีอะไรในอาหารหรือเปล่า
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
พูดอะไร
หีแมลงสาบน่าขยะแขยงมากเลยอะ เฮ้ย ทำไมร้านเนี้ยมันก็บอกแบบนี้เนี่ย ไร้จรรยาบรรณสิ้นดีเลยอะ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวฉันเนี่ยขอดูชื่อร้านมันก่อน จะได้รีวิวและเตือนคนอื่นเนี่ยให้ระวังด้วย
เออ ดาแต่ฉันว่าเอาที่อยู่มันมาด้วยนะ ร้านแบบเนี้ย เราต้องบุกไปหามัน คนแบบนี้นะ ต้องเจอคนจริงของเรา
ได้ งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยขอโทรหามันก่อนละกัน จะได้รู้ว่ามันอ่ะจะรับผิดชอบไหม
ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ามันเนี่ยจะแก้ตัวยังไง
ได้
ใครโทรมาวะ
ฮัลโหลค่ะ นี่ใช่คุณพร้อมร้านอาหารตามสั่งหรือเปล่าคะ พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยสั่งอาหารมา แต่ว่ามีแมลงสาบติดมาด้วย ไม่ทราบว่าคุณเนี่ยจะรับผิดชอบยังไงคะ
พูดอะไรไร้สาระนะ เฮ้ยยังมาใส่ร้ายร้านฉันนะเว้ยร้านของฉันเนี่ยสะอาดทุกอย่างนี่ยังมากล่าวหากันลอยๆไอ้พวกปัญญาอ่อน
ใครกันแน่ที่ปัญญาอ่อน ฉันถามดีๆ ทำไมต้องมาด่าฉันด้วยคะ
ไอ้พวกลูกค้าจนไร้สมอง นี่ถ้ากินไม่ได้ก็แค่เอาทิ้งไปแล้ววันหลังเนี่ยก็ไม่ต้องสั่งอีก
ต่อไปนี้เนี่ย ฉันจะไม่สั่งร้านแกอีกละ ที่ฉันโทรมาเนี่ย ฉันโทรมาเตือน อยากให้แกเนี่ยมารับผิดชอบต่อผู้บริโภค ถ้าแกไม่อยากมีปัญหาเนี่ย ก็คืนเงินค่าอาหารมาฉันด้วย
คุณมันก็แค่แมลงสาบเองปะ นี่ มือคุณก็มีนี่ก็แค่หยิบออกแล้วก็เอาไปทิ้งแล้วก็มาทานต่อก็แค่นั้นอ่ะ เฮ้ย อาหารแค่50 บาทจะโวยวายทำไมโวยวายยังกับจานละเป็นพันงั้นแหละ
นี่หลิว แกดูมันพูดดิ
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น คนอะไรไร้ความรับผิดชอบจริงๆเลยอะ
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันขอรีวิวร้านมาเนี่ยให้เจ๊งไปเลย
เอาแรงๆเลยนะ
เจอฉันแน่ สมหน้า
บ้านหลังไหนวะ หลังนี้แล้วมั้ง
ไม่ทราบว่าคุณมาหาใครเหรอคะ
ที่นี่ใช่บ้านเลขที่222/333หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ว่าแต่คุณเป็นใครแล้วมาหาใครคะ
อ๋อคือผมอยากจะให้คุณเนี่ย ลบรีวิวแล้วก็ลบคลิปพวกนั้นหน่อยนะครับ
คลิป คุณหมายถึงคลิปที่ฉันลงเมื่อวานเหรอคะ งั้นแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งใช่ไหมคะ
ครับ เรื่องเมื่อวานเนี่ยผมต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าผมอารมณ์ร้อนไปหน่อย งั้นเดี๋ยวผมจะจ่ายค่าเสียหายให้ แล้วก็รบกวนให้คุณเนี่ยช่วยลบรีวิว แล้วก็ลบคลิปให้ผมหน่อยนะครับ
คุณคะ ที่ฉันโพสต์เนี่ยมันเป็นความจริง ฉันไม่ได้แต่งรูปเพื่อที่จะมาดิสเครดิตใคร แล้วทำไมฉันต้องลบด้วยล่ะคะ
คุณครับ คือว่าถ้าคุณไม่ลบเนี่ย ร้านของผมมันก็เจ๊งพอดีอะครับ คุณดูสิวันเนี้ยร้านของผมลูกค้าไม่เข้าสักคนเลยนะครับ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ฉันไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้ ที่ฉันโพสต์เนี่ย ฉันก็แค่อยากให้เจ้าของร้านปรับปรุงก็แค่นั้นเองค่ะ
ดา เอาเงินเนี่ยคืนมาไปเลย ร้านแบบเนี้ยสมควรปล่อยให้มันเจ๊งไป
นี่ แกมาที่นี่ได้ไงอ่ะ คุณใช่ไหมครับ ที่มาขอสูตรทำร้านอาหารตามสั่งจากผม แถมยังให้เงินอัดฉีดมาด้วย ดีเลยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนคุณทุกขั้นตอนเลยนะครับ คุณก็ตั้งใจฟังด้วยล่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยร้านอาหารตามสั่งของผม ลูกค้าเนี่ยชอบสั่งเมนูหมู แล้วหมูเนื้อแดงกับหมูสามชั้นเนี่ยราคามันแพงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ซื้อหมูติดมันเนี่ยมาเยอะๆแล้วก็เอามาผสมกัน เสร็จแล้วก็เอาคลุกแป้งแบบนี้นะครับ ใส่แป้งไปเยอะเลย เสร็จแล้วก็เอาไปทอด แบบเนี้ยพวกลูกค้าโง่ๆพวกนั้นเนี่ยมันก็ไม่รู้แล้ว
คุณคะ ฉันว่าคุณทำแบบนี้เนี่ยเหมือนมันหลอกลูกค้าไงไม่รู้นะคะ
นี่คุณถ้าไม่ทำแบบเนี้ยคุณจะเอากำไรมาจากไหน นี่ผมจะบอกให้นะ ช่วงก่อนเนี่ยที่หมูมันราคาแพง ผมใช้เนื้อหมูปลอมด้วยนะ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย <laughs>
<laughs> แสดงว่าที่น้องชายฉันเนี่ยท้องร่วง จนต้องเข้าโรงพยาบาล เสียค่ารักษาไปตั้งหลายหมื่นเนี่ย เป็นเพราะว่าร้านคุณใช่ไหม ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ทำให้ฉันเนี่ยได้หลักฐานครบทุกอย่าง
นี่แกเป็นใครเนี่ย แล้วมาสำรวจอะไร แล้วได้หลักฐานอะไรไป
ฉัน เป็นทนายความค่ะ และสิ่งที่คุณทำเนี่ย มีโทษจำคุก 3-5 ปี หรือไม่ทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับ
คุณครับ ใจเย็นก่อนนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ผมเป็นคนไม่ดี ผมมันคนชั่ว ผมมันคนขี้โกง ผมทำอะไรก็ไม่ถูก คุณครับ ผมขอร้องนะครับคุณอย่าไปแจ้งความเลยนะครับ ผมสัญญานะครับว่าผมเนี่ยจะไม่ทำแบบนี้อีก
ค่ะ ถ้าคุณสัญญาว่าคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลง ฉันเองก็พร้อมที่จะให้อภัยค่ะ แต่ว่าถ้าครั้งหน้าฉันเจอแบบนี้อีก ฉันอาจจะไม่ใจดีแบบนี้นะคะ อ๋อ ฉันลืมบอกไปค่ะ โลกเราเนี่ยมันกลมนะคะ แสดงว่าแกเนี่ยคงทำนิสัยเดิมๆไม่เปลี่ยนสินะ ที่ฉันพูดไปในวันนั้นเนี่ยคงไม่เข้าหูและคงไม่สำนึกใช่ไหม ได้อยากลองดีไปกินข้าวฟรีในคุกก็เอาเลย
นี่แกทำแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะ เงินก็หายไปแล้วนี่ อ๋อเพราะแกอย่าลืมนะว่าฉันเนี่ยรู้ที่อยู่ของแกด้วย อยากเจอดีหรือไงฮะ
เอาเลย นี่บุกรุกและทำร้ายร่างกายเนี่ยสามารถเข้าคุกและเสียค่าปรับได้นะ เอาสิลองเลย